สวัสดีค่ะ พวกเราครอบครัวข่าวเด็กปี 2หนูน้องปิงค่ะ
ครอบครัวข่าวเด็กปี 2 ผมปันครับ
ค่ะกลับมาเจอกับพวกเราครอบครัวข่าวเด็กในวันพุธแบบนี้นะคะ
ครับงั้นเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับปิ๊ง
ค่ะปรัน
ครับสำหรับข่าวแรกในวันนี้ครับมันขอถามปิ๊งปิ๊งก่อนเลยนะครับว่าเวลาที่ปิ๊งปิ๊งไม่สบายเนี่ยปิ๊งมีวิธีการรักษาตัวเองยังไงครับ
ก็กินยากินน้ำแล้วก็นอนเลยค่ะ
แล้วปิ๊งรู้หรือเปล่าครับว่าการทานยาโดยไม่ผ่านมือหมอและก็ไม่ได้รับคำสั่งจากหมอนะครับมีอันตรายด้วยนะครับปิ๊งไป้ฟังข่าวของปันกันเลยครับเมื่อเรามีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็อาจจะซื้อยามารับประทานเองครับซึ่งเพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าการที่เราซื้อยามารับประทานเองเนี่ยอาจส่งผลเสียในหลายๆด้านโดยเฉพาะยาปฏิชีวนะวันนี้รายการครอบครัวข่าวเด็กของเราจะมีคำแนะนำดีๆมาฝากกันครับโดยสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหรือโรงพยาบาลเด็กสังกัดกรมการแพทย์ได้ทำการศึกษาวิจัยโดยติดตามผลการประเมินการรักษาผู้ป่วยเด็กที่ผู้ปกครองได้พามารักษาอาการไข้หวัดเจ็บคอและอาการท้องเสียจำนวนถึง
โอ
400 รายระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายน 2556 โดยทางสถาบันนะครับได้ทำการรักษาอาการโดยไม่จ่ายยาปฏิชีวนะให้กับผู้ป่วยซึ่งเห็นผลว่าผู้ป่วยเด็กมีอาการดีขึ้นภายใน 3 วันร้อยละ 91.5 โดยมีอัตราการหายใกล้เคียงกับกลุ่มที่ได้รับยาและไม่ได้รับยาปฏิชีวนะคือเกินกว่าร้อยละ 90 ส่วนผู้ป่วยท้องเสียนะครับจะมีอาการดีขึ้นภายใน 3 วันร้อยละ 86.9 โดยผู้ป่วยที่ไม่ได้รับยาปฏิชีวนะมีอาการหายอยู่ที่ร้อยละ 87 ซึ่งสูงกว่ากลุ่มที่ได้รับยาปฏิชีวนะอยู่ที่ร้อยละ 81 สำหรับผู้ป่วยเด็กที่มีอาการไข้หวัดเจ็บคอซึ่งมักพบบ่อยในเด็ก 2-5 ปีเป็นโรคที่สามารถหายเองได้โดยภูมิคุ้มกันของร่างกายพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ควรที่จะให้เด็กรับประทานยามากจนเกินไปโดยเฉพาะยาปฏิชีวนะเช่นอะม็อกซิซิลินที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียไม่สามารถรักษาอาการไข้หวัดเจ็บคอที่เกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสได้อีกทั้งยังเป็นอันตรายทำให้เด็กแพ้ยาเพิ่มความเสี่ยงของโรคภูมิแพ้ในเด็กและที่สำคัญคืออาจเหนี่ยวนำให้เด็กเกิดอาการดื้อยาส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเด็กในระยะยาวจนอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้โดยในวันนี้เรามีคำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกรับประทานยาจากเภสัชกรมาฝากกันครับ
วิธีการป้อนยาสำหรับเด็กเนี่ยนะครับก็ไม่ควรจะผสมลงไปในนมนะครับเพราะว่าจะทำให้เด็กเนี่ยเบื่อนมนะครับหรือว่าถ้าเด็กทานนมนั้นไม่หมดเนี่ยก็จะได้ยาไม่ครบนะครับแล้วก็เมื่ออาการเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยอย่างไรก็ตามก็ควรจะต้อง ทานยาฆ่าเชื้อนั้นตามจำนวนวันที่คุณหมอหรือว่าทางเภสัชกรได้แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าทานยาไม่ครบแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดเรื่องของเชื้อดื้อยาเมื่อเป็นครั้งต่อๆไปเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ยาเดิมๆในการรักษาได้ นะครับ